สวัสดีค่ะแฟนคลับและลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาตอบคำถามนะคะของน้องแฟนคลับนะคะ ถามว่าอยากรู้จังเลยว่าเช้ามาพี่กุ้งตื่นกี่โมงทำอะไรบ้างเป็นชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ อยากจะบอกนะคะว่าพี่กุ้งอยากจะบอกว่าชีวิตพี่กุ้งนะคะ ผูกพันกับเลข 86 ค่ะ เพราะอะไรทราบไหมคะ เพราะว่าร้านเปิด 8 โมงเช้านะคะ แล้วก็ปิดตอน 6 โมงเย็นนะคะ นี่คือชีวิตประจำวันของพี่กุ้งนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะที่พี่กุ้งนะคะ มาใส่แมสก็เพราะว่าถ้าชีวิตประจำวันถ้าพี่กุ้งจะต้องออกนอกบ้านนะคะ พี่กุ้งก็ต้องใส่แมสกันนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ว่ากลัวคนจะจำได้นะคะ แต่ว่ามันเป็นการป้องกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มลภาวะมากมายจริงๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า คำถามที่ถามมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่กุ้งจะมาทำคลิปอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าวันนี้พี่กุ้งไม่สะดวกนะคะ แต่ว่ากังวลว่ากลัวน้องแฟนคลับนะคะ จะเข้ามาชมคลิปเมื่อไหร่พี่กุ้งจะทำคลิปให้ดูสักที เพราะว่าช่วงนี้พี่กุ้งยังไม่สะดวกจริง ๆนะคะ แต่ก็ยังคิดถึงคำถามของน้องตลอดเวลานะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพี่กุ้งมาทำคลิปให้ชมนะคะ ในแบบฉบับที่ไม่มีแมสนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่กุ้งไปธุระก่อนนะคะ แล้วพบกันใน